โทรถามแล้วโทรถามถามพี่เหมียวถามพี่เหมียวได้เรื่องถามอะไรกี่โมงเขาก็เลยบอกว่าไม่มี ส่วนของพี่มนต์อ่ะ
ของผมของสั่งแต่มันช้า
มันช้าเพราะอะไรมันซื่อบื้อมันตัดสินใจไม่ได้
มันช้าเพราะมันเป็นของ repeat เอง
ฮะ
มันเป็นของ repeat
อ๋อ
ครับ
แล้วของใหม่เขาช้า
ยังไม่มีคนเข้า
รอไปก่อน
ใช่ คือไอตัวไหนที่มีเซลล์อ่ะ มันถ้ามีเซลล์เข้าก็โอเค
เขาไล่เราหนีแล้ว
เริ่มชกค่ะ
สองคนแล้วจะห้าคนก่อน
เรียก
สาม
เอาอย่างพอแล้วเหรอวะอ่ะ3
ไปแล้ว
4สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ
อยู่สองคนมันต้องเสียงดังด้วย
บิว บิวตื่น
เสียงดังด้วยวะ
กันก่อน
ลองเอาเสียงไม่ดังดิเอาลองแบบปกติดิมันจะคึกคืนไหม
ไม่ค่ะ8ท่านแล้วสวัสดีค่ะ8ท่านแล้วมาวันนี้
เอาปกติเอาปกติเอาปกติดิ
ปกติ <laughs> นี่คือปกตินะคะพี่สวัสดีคุณมอสธวัชชัยค่ะสวัสดีค่ะมาใครมาอีกใครมาอีกใครมาอีกวันนี้อยู่กับ
ใครมาอีกกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคร
กดัไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแชร์ไปไหนดี
บ แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองเปิดสาธารณะนะครับลูกค้าเปิดสาธารณะนะครับ
มันต้องเหลือบตามองด้วยวะ
คุณลูกค้าวันนี้เราอยู่กับแผนกวีแลนสินค้าเบ็ดเตล็ดนะคะและที่สำคัญเป็นสินค้ามาใหม่ด้วย หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนี่มีกรอบรูปมีกระเป๋ากุ๊กกิ๊กน่ารักเป็นกระเป๋าผ้าแบบน่ารักมาก
บอกครับ
ราคาเหรอราคาเหรอเท่าไหร่ดีวันนี้
อันไหนครับผมมีหลายราคาครับอันไหน
เริ่มต้นเท่าไหร่ดี เริ่มต้น20 บาท
เริ่มต้นที่20 บาทครับผม
เริ่มต้นที่20 บาทแบบแต่น่ารักแล้วก็ทนทานด้วยขอนำเสนออ่ะเราหยิบมาคนละ1ใบแบบนี้เลยคุณลูกค้าเน่มาใหม่มาใหม่
กระเป๋า นี่
อะไรมาใหม่เราจะนำเสนอผ่านช่องทางนี้นะนี่คือกระเป๋านะ
กระเป๋ามาใหม่เป็นรูป เป็นรูปปลา
เป็นรูปปลานะกระเป๋าผ้านะคุณลูกค้านะอันนี้คือกระเป๋าผ้านะคะ
เป็นรูปปลา
นี่วิธีการนะคุณลูกค้ากระเป๋าผ้าพกพาเนาะ
พกพาได้
มีความน่ารักอยู่ในตัวหาง่ายนี่เก็บจัดเก็บง่ายด้วยนี่กางออกเลยค่ะ
นี่มีตั้งหลายสี
แบบนี้เลยคุณลูกค้านี่ แบบนี้เลยโอ้โห20 บาทเอง20 บาทคุณลูกค้าถุงใหญ่ด้วยนะคะนี่เลยค่ะ
น่ารัก
นี่แบบนี้เลย
มีให้เลือกตั้งหลายสีนะครับลูกค้า
มีให้เลือกตั้งหลายสีทุกแบบทุกลายขาย
20 บาท20
20 บาท
บาทครับผม
16 ท่านแล้วใครจะรับเดี๋ยวนี้พิมพ์มาเลยว่า F20 F20 ระบุสีให้น้องหน่อยมีเขียวส้มฟ้าชมพูดำ
ส้ม แล้วก็ขาวที่เซลล์นะครับผม
พี่บอกเขียวได้ไงวะขาวส้มฟ้าชมพูดำ
ขาวส้มฟ้าดำ
นี่
20 บาทผม20 บาทผม
มีลายนีโม่มีลายหมีอันนี้เป็นลายหมีนะคะคุณลูกค้าเน่20 บาทน่ารักมากเดี๋ยวโชว์วิธีการเก็บคุณลูกค้ากางออกแบบนี้นะคะแล้วก็
20 บาท
ขยุมขยุมแบบนี้เลยเก็บง่ายๆแบบนี้เลยใครอยากได้นี่
นี่
เป็นอะไรที่ต้องมีนะทุกวันนี้เพราะว่าเขางดใช้ถุงกันเยอะแล้ว
ดูคล้ายๆก็เหมือนพวงกุญแจนะแต่มันไม่ใช่พวงกุญแจ
ใช่น่ารักน่ารักหาง่ายด้วย
อุ้ยจะเป็นพวงกุญแจก็ได้พี่นี่ไง
ใช่ใช่ใช่เป็นพวงกุญแจกระเป๋าผ้าเนาะโอ้โห
ใช่นี่เป็นพวงกุญแจก็ได้ครับเนี่ยเป็นพวงกุญแจก็ได้ครับ
อ่ะ คุณลูกค้าใครอยากได้ใครอยากได้พวงกุญแจด้วยเป็นกระเป๋าผ้าให้ด้วย
เป็นกระเป๋าด้วยเป็นได้สองอย่างเลยเป็นพวงกุญแจก็ได้
พี่คนหนึ่งแหละที่ต้องมีอันนี้ <laughs> น่ารักน่ารักเพราะว่า
เนี่ย
เขาไม่ค่อยใช้ถุงกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นต้องมีกระเป๋าผ้าติดตัว
ใช่ครับผม พกพาสะดวก
อ่ะ
พกพาสะดวก
20 บาทคุณลูกค้า20 บาทไหนโชว์ปลานีโม่หน่อยนี่ปลานีโม่สีชมพูน่ารักแบบนี้เลยถุงผ้านะคุณลูกค้าเขาคือถุงผ้านะคะกางออกมาเป็นถุงผ้าน่ารักแบบนี้20 บาทจ้า
20 บาท 20 บาทเย้
มาดูมีสีอะไรบ้างนี่อ่ะโชว์ทีละสีนะอ่ะใครชอบนีโม่สีชมพูนี่เลยเอ้ยน่ารักน่ารัก
ดูไป
ถ้าพี่กางออกไม่รู้นะก็เหมือนพวงกุญแจเนาะบิ๊กเนาะ
คน คน เขาส่งลูกประเรียนกันหมดหรือเปล่าพี่
เขาไปส่งลูกไปเรียนมาหมดนะโอ้โหสี่ท่านเงียบเหงามากเลยไม่เป็นไร แชร์ไปหน่อยคุณมอสธวัชชัยคุณแชร์ให้น้องหน่อยคุณมอสธวัชชัยแชร์ให้หน่อย
เขาอยู่ไหมพี่เขาอยู่ไหม
อยู่ไหมอ่ะคุณลูกค้าชมไปเรื่อยๆน่ารักเดี๋ยวมีกรอบรูปต่อนะอันนี้เป็นลายอะไรอ่ะดูไม่ออก
ร้านนกฮูกของร้านนกฮูก
อ๋อลายนกฮูกเหรอโอ้
นกฮูกนกฮูกนี่ตามมันนกฮูก
เออใช่จริงด้วยนกฮูกนกฮูกนี่ นกฮูกสีดำแบบนี้20 บาททุกใบคุณลูกค้าน่ารักน่ารักน้องการให้โชว์
อันนี้เป็นลายปลานิโม่ปลานิโม่
นีโม่นีโม่อ่ะ20 บาททุกใบสินค้ามาใหม่กับแผนกวีแลนแบบนี้เลยใครสนใจจะ
ปลานิโม่
F ผ่านหน้าจอก็ได้หรือจะแวะเข้ามาเลือกซื้อก็ได้นะคะนี่
ในร้านก็ได้ครับในร้านมีกระเป๋าหลายแบบมาก
มีหลายแบบเลยเข้ามาเลือกเองจะได้เลือกหลายแบบเนาะ
ใช่ครับผม
นี่20 บาทจ้า เย้ไปต่อค่ะ
ตัวไหนก่อนจ้า
เป็นกรอบรูปราคาเล็กสุดเลยจ้ะอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้คืออะไรคะ
เป็นกรอบรูปพลาสติก
เป็นกรอบรูปพลาสติกลายศิลปะสวยมากนี่ลายภาพวาดแบบนี้เลยคุณลูกค้าไม่แพงจ้ะ20
พลาสติก
บาทเราจะโชว์ยังไงให้มันแบบกลับลงอย่างนี้มันสะท้อนแสงอ่ะ20 บาทคุณลูกค้าเป็นลายภาพวาดเหรอใช่ไหม
เป็นลายภาพวาดได้สวย
เป็นกรอบสีทองหรูหรามากคุณลูกค้าไปตกแต่งบ้านไปตกแต่งร้านอาหารคุณลูกค้าที่มีกิจการได้หมดเลยกับราคาแค่นี้คุณลูกค้า20 บาท
ได้หมดครับ ได้หมดเลยครับได้หมดเลย 20 บาท
อันนี้เขาจะแขวนได้นะคะข้างหลังมีที่แขวนให้เห็นไหมเนาะกดลงหน่อยไหมนี่ที่แขวนมีที่แขวนให้คุณลูกค้ากรอบรูปขนาด30 คูณ 17 เซนค่ะ30 คูณ 17 เซนกรอบรูปมีรูปภาพพร้อมนะคะ20 บาทคุณลูกค้า20 บาทมีหลายลายอันนี้เป็นลายอะไรเอ่ยดอกกุหลาบเนาะ
ดอกกุหลาบ
อันนี้เป็นกุหลาบค่ะนี่20 บาททั้งหมดเลยคุณลูกค้า20 บาท
ดอกอะไรเนี่ยอัญชันปะอัญชัน
ดอกอะไรเดี๋ยวดอกโบตันเหรอ
ดอกมะตาล
อันนี้โบตันค่ะ20 บาททั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็
อันนี้ก็กุหลาบแบบเป็นช่อเลยนี่สวยทุกแบบเลยคุณลูกค้า
นี่เป็นกุหลาบเหมือนกัน
ขาย 20 บาทแต่งร้านแต่งบ้านได้หมดเลยนะนี่คุณ
พี่นางพี่นาง
อีมินคุณอีนางมาแล้วเย้
เอ๊ะ ลูกค้าประจำใช่
มารอน้องบิ๊ก
ลูกค้าประจำใช่ไหมพี่ลูกค้าประจำใช่ไหม
รอบที่แล้วแอบไปดูย้อนหลังมา
โอ้ย วันนั้นคุณอีนางไปไหนเราไลฟ์ปิ่นโตวันนั้นอ่ะ
เอาถามพี่ถามสิ
ว่าวันนั้นไปไหนครับผมไอ้วันจันทร์ไปไหนครับผมไลฟ์ปิ่นโตครับวันนั้น
ไลฟ์ปินโตทำไมไม่ไปดูปินโตเนี่ย อ่ะถูกใจไหมเนาะปินโตนะ
ปิ่นโต
ยังไงได้ข่าวว่าดูย้อนหลังเหรอ ไม่ได้ดูสดนะคุณนีนางนะขอบคุณแวะเข้ามาชมนะ นี่วันนี้นำเสนอเป็นกรอบรูปสวยๆแบบนี้เลย20
กรอบรูปกรอบรูป
บาทโอ้โห กรอบรูปพร้อมรูปภาพศิลปะคุณลูกค้ามีใครขายถูกกว่านี้ไหมมีใครขายถูกกว่านี้ไหม F5 อันน้องมีของแถมให้ เย้ คุณนีนางทันกระเป๋าไหมกระเป๋าน่ารักไหนไหนโชว์คุณนีนางหน่อยกระเป๋าเราอยู่ไหนอ๋อนี่คุณนีนางทันกระเป๋าไหม
กรอบรูปกรอบรูป กระเป๋านีโม่
กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้นี่ กระเป๋าพวงกุญแจโชว์ขออนุญาตโชว์คุณนะพี่นาง
เดี๋ยววันจันทร์กระเป๋าดีกว่านะพี่ผม
คือลืมเวลาว่างั้นนะ อันนี้คุณนีนาง คุณนีนางอยู่ไกลไหมจำไม่ได้ กระเป๋า
พี่นางอยู่ไหนครับผมอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนเนาะจำไม่ได้ถาม 3 รอบแล้วก็ลืมนี่
จำไม่ได้ลืม
กระเป๋าผ้านะจ๊ะกระเป๋าผ้านี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย20 บาท20 บาทนี่แบบนี้แบบนี้เลยเป็นลายป้ายให้อย่างนี้ด้วยนะเป็นพวงกุญแจกระเป๋าผ้าสนใจยังไงนะคุณลูกค้า F ผ่านหน้าจอหรือว่ามาเลือกซื้อเองก็ได้ของเพิ่งมาของเพิ่งมาเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้ใช้เสร็จ
เดี๋ยว
นี่
เอากระเป๋ามาขายกระเป๋ารูปดีกว่ามั้ง
ไปตามใจ ไปอยากขายกระเป๋าอีกแล้ว
หรือว่าเราวันจันทร์ไปดูมันเอากระเป๋ารูปไหม
น้อง ได้เอามาหมดได้หมดเลยเอามา อ่ะนี่20 บาทนะจ๊ะนี่น่ารักไหมใครอยากได้คุณลูกค้าอ่ะไปต่อจ้า หรือจะเป็นขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะคุณลูกค้ากรอบรูปพร้อมภาพศิลปะแบบนี้เลยนี่ แบบนี้เลยคุณลูกค้า ข้างหลังมีที่แขวนให้เหมือนกันนะจ๊ะนี่ขนาดกว้างนะคะกว้าง26ยาว26ค่ะ กว้างความยาวเท่ากันนะคะ26คูณ26 20 บาทจ้ะนี่ สวยไหมสวยเกินราคาคุณลูกค้าจ่ายน้อง20ตอนนี้อยู่โรง อะไรนะอยู่โรงเรียนบพเหรออ๋อไปส่งลูกใช่ไหมโอ้โหแฟนตัวยงบวกหนึ่งแปลว่าอะไรคุณนีนาง แฟนตัวยงบวกหนึ่งแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะสื่อสารหน่อยไม่รู้จริงๆ เป็นแฟนตัวยงบวกหนึ่งคืออะไรคะ
นี่ลายกระเป๋าลิเกด้วย
มีกระเป๋าลิเกไหมอันนี้20ไม่ใช่สิ25 บาทคุณลูกค้า25 บาทขอโทษทีจ่ายน้อง25 บาทรับภาพสวยๆอย่างนี้ไปแขวนฝาบ้านเลยค่ะนี่พี่รวยนะก็แวะมาแซวนะขอบพระคุณค่ะ ให้กระดิ่งหนึ่งที สองทีก็ได้คุณพี่เห็นกระเป๋าผ้าแล้วนะน้องโชว์กระเป๋าผ้าแล้วขอบคุณมากขอบพระคุณแวะคุณลูกค้าแวะมาพูดคุยด้วยนี่ให้เราพอได้ไม่เหงาเนาะ
นี่กระเป๋า ไม่เงาผม อันนี้เอามาเป็นแค่ส่วนตัวนะครับผมยังไม่ได้เอามาหมดเป็นแค่ส่วนตัว
เอามาเป็นแค่ส่วนแฟนตัวยงบวกหนึ่งคือแฟนตัวยงที่แชร์ให้อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห ดีใจจังเลย เป็นทั้งแฟนตัวยงด้วยเป็นทั้งแชร์ให้ด้วยใช่ไหมอย่างนี้เหรอแฟนตัวยงบวกหนึ่งคือแฟนตัวยงที่แชร์ให้ใช่เป็นทั้งแฟนตัวยงแล้วก็เป็นที่เป็นคนแชร์ให้ด้วยอ่ะ3
โอ้ แชร์
4ขอบคุณค่ะเย้ การแชร์คือการ
การแชร์
เพิ่มคนดูให้น้อง เอาตรงๆเลยไหมคุณลูกค้าการแชร์คือการเพิ่ม
เพิ่มคนดูเพิ่มแชร์
คนดูให้น้องเพิ่มโอกาสให้น้องขายได้
<laughs>
นะคนดูน้องก็หายไปเรื่อยหายไปเรื่อยนะคุณลูกค้า
หายไปได้ ไม่เขาหายไม่เป็นไรแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นไรลูกค้าดูย้อนหลังอยู่ยังไงก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ชมย้อนหลังก็ไม่เป็นไร
เรื่อง คนดู เยอะอยู่พี่คนดูเยอะอยู่
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ครับดู
เยอะเยอะย้อนหลังใช่ไหมแต่น้องก็เราปลอบใจตัวเองว่าลูกค้ายุ่งอยู่
ใช่ใช่ครับผม รัก ลูก เขายุ่งอยู่
ก็ไม่เป็นไรยังไง
ช่วงนี้เด็กๆเปิดเรียน
เปิดเรียนด้วย
แล้วก็
ติดภารกิจเนาะ
ติดภารกิจหลายอย่างครับ
อ่ะไม่เป็นไรยังไงก็ใครที่ชมย้อนหลังมาดูย้อนหลังยังไงก็ขอบพระคุณมากนะคะนี้ติดตามกันเรื่อยๆนะคะไลฟ์สด
น่ารัก
Taweekit Supercenter
ขอบพระคุณครับน่ารักขอบคุณน่ารัก
หัวใจมาเต็มเลยอ่ะกระเป๋าผ้ารุ่นนี้ขายดีไม่ใช่กระเป๋าผ้ากระเป๋าเป้โอ้ยกระเป๋าเป้หลังเต่าแบบนี้คุณลูกค้าขาสีเหลืองไปเลยอันนี้
หัวใจมา กระเป๋าเป้ แม่มีหลายสีอยู่แต่ว่าเอามาแค่สีเหลืองเพราะ
สีนี้ขายดีสีนี้ขายดีนี่แบบนี้เลยคุณลูกค้าช่วงเปิดเทอมน้องๆใส่สะพายไม่ได้นะติดระเบียบใช่ไหมได้ข่าวว่าเขาซีเรียสกัน
ใช่ไหมอันนี้
นะโอ๊ย อันนี้ยังไม่ได้แกะสายออกนะคุณลูกค้า
ไม่ได้แกะนะครับผมยังไม่ได้แกะ
เดี๋ยวประมาณนี้สีเหลืองสีเหลืองของบูบิ๊กสีอะไรอ่ะโชว์หน่อยสีดำนี่เป็นแบบนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมอันนี้จะเป็นกระเป๋าแบบหิ้วได้หิ้วได้หรือว่าจะสะพายก็ได้ทั้งหิ้วทั้งสะพายรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมนะคุณลูกค้าสีดำล้วนเลยอันนี้เป็นกระเป๋าผ้ากันน้ำ
สีดำ
นี่
กันน้ำกันฝนได้หมดเลยกันฝน
กันน้ำกันฝนได้นะคะกันแดดได้ไหมคะ
กันได้
กันแดดได้
ของข้างในกันแดด
กันแดดก็อย่างเงี้ยคุณลูกค้าน้องทำให้ดูนะคะ ก็ว่าไป
กระเป๋า
แล้ว
อันนี้กระเป๋าอะไรเนี่ย
สวัสดีคุณมณีรัตน์นะคะเชิญเข้ากล้องหน่อยว่ายังไง
เออเชิญ อ๋อเชิญ
บิ๊กเข้าไหม
ไม่แก
ไม่เข้านะคุณบิ๊กบอกไม่เข้าครับ อ่ะ มีแบบนี้นะคุณลูกค้ากระเป๋าด้านหน้าแบบนี้โอ้ยสีเหลืองนะคุณลูกค้าน้องเชียร์สีเหลืองเลย เดี๋ยวแบบนี้เลยค่ะมีอีกหนึ่งชั้นข้างในแบบนี้นะคะกระเป๋าผ้าสีเหลืองราคาเท่าไหร่คะ
ราคา269 บาทนะครับ269 บาทนะครับผม
269 บาทค่ะ 269ค่ะ269ใบใหญ่ขนาดนี้เลยนะคุณลูกค้า
ตัวดำจะถูกกว่าผม
ตัวดำจะถูกลงมาอีกอันนี้269บาทคุณลูกค้ามีแบบนี้ให้นะคะ support ตรงนี้ให้ไม่เจ็บหลังนะคะสบายแล้วไม่เจ็บบ่าไม่เจ็บหลังตรงนี้ก็ด้วย support ให้แบบนี้เลย269บาทเอาไปสะพายเก๋ๆค่ะสีเหลืองจ้า
ตัวนี้ถือได้ตัวนี้ถือได้
อ่ะตัวนี้ถือได้น้องโบบิ๊กบอกถือได้อ่ะลองหิ้วให้ดูหน่อยสิคะ
ตัวนี้ถือได้ถือได้
เนี่ย
<laughs>
<laughs> หิ้วหรือสะพายหิ้วได้อย่างนี้สิหิ้วอย่างนี้หิ้วอย่างนี้
ยังไม่ได้ ไอ้รถครับ
สีดำล้วนนะคุณลูกค้าเดี๋ยวน้องให้ดูซิปเป็นสีทองแบบนี้เลยนี่เปิดแบบนี้ก็จะเจอนี่ชั้นแรกแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้เลยชั้นที่1นะคุณลูกค้า แล้วก็ยังมีชั้นที่2นะจ๊ะนี่แบบนี้เลยแล้วก็มีโอ้โหช่องข้างในเบ็ดเตล็ดเยอะแยะเลยอย่างนี้เลยคุณลูกค้านี่ เป็นช่องแบบใส่โมบายใส่โทรศัพท์แล้วก็มีกระเป๋าซิปให้ด้วยแบบนี้คุณลูกค้าโอ้โหอันนี้ถูกนะจ๊ะอันนี้น้องบอกเลยว่าร้อยนิดๆใครสนใจยังไงนะคุณลูกค้าชมย้อนหลังก็มีของอันนี้มีที่ใส่น้ำใส่สัมภาระด้านข้างด้วยตรงนี้โอ้โหชั้นเยอะมากใบนี้นี่เป็นใบเล็กๆอยู่ตรงนี้อีกนะคุณลูกค้าทั้งสองข้างเลย แบบนี้เลย หิ้วก็ได้สะพายก็ได้สีดำนะลูกค้าจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะและที่สำคัญโอ้โหแบบเยอะมากตรงนี้อีกหนึ่งช่องแบบนี้ ช่องเยอะมากคุณลูกค้าและที่สำคัญราคาถูกด้วย
นี่กระเป๋าเยอะมาก
109 บาทคุณลูกค้าใบนี้นะคะ109 บาทอ่ะใครสนใจจะ F นะคะพิมพ์มา F109 นะคะ
ครับ
ชมย้อนหลังแคปหน้าจอทัก inbox ไปค่ะอ่ะไปต่อเลยจ้า
กระเป๋าลิเกจ้า
กระเป๋าลิเกทำไมต้องเป็นลิเกคะ
เพราะเห็นลิเกชอบ
อ๋อลิเกใช้
มีใช้ลิเกชอบใช้ผมก็เลยเป็นชื่อเป็นกระเป๋าลิเก
คือจริงๆอ่ะ
กระเป๋า
คือลิเกเนี่ยเขาจะเป็นประมาณว่าเขาสัมภาระเขาเยอะเนาะ
ใช่เขาก็เลยเอาถุงยางเลย
ทั้งชุดทั้งอุปกรณ์แต่งหน้านู่นนี่นั่นความหมายก็คือว่าใส่ได้เยอะแยะเลยนะคุณลูกค้า
อันนี้เอามาขายแค่สองไซส์ก่อนเรื่องสองไซส์
เอามาขายให้สองไซส์ก่อนอันนี้กระเป๋าลิเกคุณลูกค้าสำหรับแม่ค้าแม่ขายเนาะขนของไปขายนู่นนี่นั่นนะจ๊ะหรือซื้อ
ใช่ครับ
F ไปเก็บของกันฝุ่นก็ได้นี่กระเป๋าลิเกเป็นพลาสติกกันฝุ่นได้กันน้ำได้เนาะ
กันได้หมดกันได้
กันน้ำได้ของข้างในไม่เปียกกระเป๋าลิเกไซส์แรกอันนี้เป็นไซส์มีบอกไหม
ไซส์ สี่ไซส์
เบอร์4ค่ะเบอร์4ใบนี้ใหญ่มากนะคุณลูกค้าน้องบอกเลยเดี๋ยวจะกางให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหน
เบอร์เท่าไหร่
เดี๋ยวน้องจะกางความหนาให้ดูแบบนี้เลยเบอร์4แบบนี้นะใหญ่มาก ใหญ่มากคุณลูกค้าใบนี้น้องขาย49 บาทจ้ะ49 บาทใครที่ยังไม่รู้กระเป๋าลิเกนะคะมีจำหน่ายที่แผนกวีแลนนะคะเบ็ดเตล็ดของเรานะคะใบนี้49 บาทค่ะ
ไอ
เบอร์4นะคุณลูกค้าอ่ะ
สำหรับอันนี้เป็นอันนี้เป็นเบอร์5นะครับลูกค้าอันนี้เบอร์ 5นะครับเบอร์ 5จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผม
เบอร์5 ใหญ่ขึ้นมาอีก ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนี่ดูความหนานี่เบอร์5คุณลูกค้าเบอร์5อันนี้ใหญ่มาก
แล้วมันก็จะมีเบอร์6เบอร์7มันจะมีใหญ่ขึ้นมาอีกใหญ่ขึ้นมาอีกครับผม
ใหญ่มากเลย โอ้โหมีใหญ่กว่านี้อีกนะคุณลูกค้า ยังไงสนใจยังไงแวะมาชมนะคะอันนี้เท่าไหร่เอ่ย
59นะครับผม 59 บาท 59 บาท
อันนี้ 59 บาทขยับมา 1เบอร์เพิ่มอีก10 บาท
ใช่ครับผมเบอร์ต่อไปก็จะ69ก็มันจะใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เพิ่ม1 เบอร์เพิ่ม10 บาทโอ้โหสุดยอดเลยถูกแล้วถูกแล้ว59
ครับผม
บาทคุณลูกค้ากระเป๋าลิเกใครจะรับ 59 บาทมีขายที่ Taweekit Supercenter นะคะแผนกวีแลนค่ะเย้ไปต่อเลยจ้า
อันนี้กระเป๋า
อันนี้คืออะไรคะ
เอากระเป๋านี่ก่อนจ้ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
กระเป๋าอะไร
กระเป๋าผ้าเหมือนกันแต่ว่าเก๋ตรงสายสะพายแบบนี้เลยคุณลูกค้าเป็นสะพายก็ได้เป็นหิ้วก็ได้เป็นคล้ายๆกระเป๋าถุงปุ๋ยเลยเนาะ เนื้อกระเป๋าคล้ายๆถุงปุ๋ยอ่ะคุณลูกค้าจริงๆเนาะถุงปุ๋ยโปร่งแสงคล้ายๆเก๋นะคุณลูกค้าเห็นของข้างในเลยเห็นของข้างในแบบนี้เลยหาของง่ายเป็นแฟชั่นนะคะ
คล้ายๆเครื่องปุ๋ย คล้ายๆกันคล้าย แฟชั่น
ใบนี้เท่าไหร่ครับผม
ใบละ60 บาทครับผม
60 บาทคุณลูกค้าใบนี้ 60 บาทนี้เป็นกระเป๋ากระสอบใช่ไหม
60 บาทครับผม 60 บาท ใช่60 บาทบอกกระสอบไปเฉย
กระเป๋ากระสอบเขาเรียกกระเป๋ากระสอบลายน่ารักมากขาย60 บาทอะใครถูกใจคุณลูกค้าแบบนี้นะจ๊ะนี่กระเป๋าสายแข็งแรงนะคุณลูกค้านี่ดูกระเป๋าแบบนี้เลย60 บาทใครจะรับพิมพ์มา F60 จ้า มาต่อค่ะอันนี้คืออะไรคะ
ใบ เป็นกระเป๋าลายการ์ตูน
อันนี้ไม่ใช่ลิเกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นกระเป๋า
อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าลิเกนะคะกระเป๋าแฟชั่นค่ะกระเป๋าหมอลำน้องมีแล้วไปหิ้วมาแต่ทวีกิจราคา69
แฟชั่นกระเป๋าลิเก
บาทหัวเราะมาตลอดทาง อยากบอกกระเป๋ามันใหญ่มาก
มันมีให้เลือกหลายไซส์นะครับผม
อ๋อคุณนีนาง F ไซส์69ไปไซส์69ใหญ่สุดปะ
มันมี89ก็มี
อ๋อ89ก็มีอ๋อ
แล้วก็ มันมีไซส์ใหญ่
เห็นไหม
หรือว่าแกมาอาจจะตอนนั้นอาจสินค้าอาจจะหมดก็ได้ไอ้ใหญ่อาจจะหมดเพราะตอนนี้สินค้ามันเพิ่งมา
รอ F69 ไปใช่ไหมกระเป๋าหมอลำเหรออ่ะเราเรียกกระเป๋าลิเก
ใช่ ใช้ได้กระเป๋าลิเกกระเป๋าหมอลำได้หมดครับ
ได้หมดได้หมด
แล้วแต่คนจะถนัดนะครับผมถนัดเรื่อง
แล้วแต่คนจะถนัดนะ
อันนี้เป็นกระเป๋าแฟชั่นกระเป๋าการ์ตูน
คุณอีนางคุณอีนาง ใหญ่มากเลยเนาะใช่ไหมเอาไปใส่อะไรอะคุณอีนาง
แต่เสื้อผ้าแกเยอะหรือเปล่า
คุณอีนาง
เสื้อผ้าแกเยอะหรือเปล่า
เอาไปใส่อะไรใส่เสื้อผ้าเหรอใส่เสื้อผ้าก็ได้นะคุณลูกค้าที่แบบเป็นผู้หญิงแบบประมาณว่าโอ้โหตามเทรนด์ตามแฟชั่นต้องซื้ออยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็จะเต็มตู้ก็ F กระเป๋าแบบนี้ไปใส่ได้นี่คุณอีนางเนี่ยพูดเก่งมากเลยนะหนูว่าเนี่ยต้องเป็นคนที่พูดเก่งมากแน่เลย
นี่ คุณจินตนาหาใช่ไหมจินตนาหา
คุณพี่จินตนา ไปเชียงรายวันนี้หรือยังไงนี่แหละ
นี่อันนี้ก็ใหญ่นะครับผมอันนี้ก็ใหญ่นะครับ
ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่เชียงราย รู้ลึกนะหนูเนี่ยตามแฟนคลับไม่รู้ใครเป็นแฟนคลับใครพี่จินตนา FC หนูหรือหนูเป็น FC พี่ไม่รู้นะ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ใหญ่มากนะครับลูกค้า
นี่ อันนี้ก็ใหญ่มากคุณลูกค้าโอ้โหคุมแบบ เดี๋ยววัดยังไงดีความยาวก่อนนี่ความยาว
ใส่อันนี้ ใส่คนได้นะใส่คนได้
โอ้โหไปถึงแบบเข่าเลยนะคะจากไหล่ไปถึงเข่าเลยจ้ะจินตนาการออกนะคุณลูกค้าอันนี้ใส่คนได้หิ้วคนได้นะคุณลูกค้า
ให้คนได้
ใหญ่มากไซส์นี้ F ไปใส่เสื้อผ้าคุณสาวๆที่มีเสื้อผ้าเยอะล้นตู้เสื้อผ้าใส่ถุงเลยใส่ถุงไว้
ใส่ถุงมือได้ครับได้
เราจะได้เซ็ต เขาเรียกอะไรนะมีที่ไว้เก็บสำหรับเสื้อผ้า
ใช่มันจะได้
new collection ใหม่ๆ นี่
อันนี้ก็ขายดีนะครับหน้าร้านครับ
ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคา89 บาทนะครับ89 บาท
89 บาทคุณลูกค้าใครจะรับราคาไม่ถึง100กระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้มีหลายลายมีหลายสี
ครับผม มีหลายลายมีหลายสีแต่ว่าวันนี้เวลาน้อยก็เลยเอามาโชว์แค่สีเดียวครับผม
ยังไงคุณลูกค้า วันนี้เวลาน้อยเลยเอามาโชว์พอเป็นตัวอย่างเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้ายังไงสนใจยังไงแคปหน้าจอแล้วทัก inbox ไปนะคะเดี๋ยวแอดมินจะดูแลให้ค่ะ89 บาทจ้า
ได้
89 89อ่ะ
เอากรอบรูปพี่ก่อน
ไปต่อนะคะไปต่อนะคะกรอบรูปกรอบรูป
นี่กรอบรูป
ต่อมาเป็นกรอบแบบใส่รูปค่ะคุณลูกค้าเป็นกรอบแบบใส่รูปภาพไซส์ A4 ไว้
A4 เป็นกระจก
เป็นกระจกด้วยนะเป็นกระจกแบบเลื่อมทองแบบนี้เลยหรูหรามากสีขาวสีขาวตัดทองหรูหรามากและที่สำคัญ
มี หลายลาย
นี่มีหลายลายอันนี้เป็นสีเงิน นี่ราคา
ราคา 49 บาทนะครับ
49 บาทกรอบรูปไซส์
49 บาทนะครับนี่
A4 ไว้ไปเก็บรูปภาพ
อีก2 สีครับอีก2
ที่เราอยากจะเก็บไว้ในความทรงจำ
นี่ มีให้เลือกสีลายนะครับผมสี่ลาย
นี มีให้เลือก4ลาย ใส่ของที่ซื้ออยู่ในวิกฤต ใส่ของที่ซื้ออยู่ที่วิกฤตนั่นแหละจ้าซื้อของ100 กว่าบาทใส่กระเป๋าหมอรำลากมาขึ้นรถ เอาอย่างนั้นเลยเหรอคุณพี่
นี่จ้ากรอบรูปจ้า
อันนี้มีที่ตั้งไหม
มีครับที่ตั้ง
โชว์ลูกค้าหน่อยอะตั้งได้นะจ้าคุณลูกค้าตัวนี้มีที่ตั้งให้แต่ไม่มีแขวนเนาะเป็นแบบตั้ง
ไม่มีแขวนผมที่ตั้งเฉย
เป็นแบบตั้งนะคะราคาทุกลายทุกแบบเลย
49 บาทผม 49 บาท
49 บาท 49 บาทนี่คือสินค้าขายดีนะคุณลูกค้าสนใจยังไง
ขายดีครับ เพราะหมดก็อีกนานกว่าจะมาอีกนะครับผม
ตอนนี้ของยังมีต้องรอรอบนะ49
ของยังมีอยู่ตอนนี้ยังมีอยู่
บาทใครจะรับพิมพ์มา F49 เดี๋ยวค่อยมาเลือกลายว่าชอบประมาณไหนเป็นลายเป็นลายไม้เป็นลายกรอบทองเนาะ นี่ลายไม้แบบสีเข้มสีอ่อนก็มาคุณลูกค้า49 บาทจ้ะ49 บาททั้งหมดเลยคุณลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามานะคะโอเค ไม่ค่ะ
ใส่เล็กใส่เล็ก
เอาไซส์เล็กก่อนมาอันนี้ไซส์จิ๋วไซส์จิ๋วสำหรับกรอบรูปสำหรับรูปเดี๋ยวนะอ่านก่อน ไม่มีบอกอ่ะ แต่เป็นรูปนี่ไง10 คูณ 15 เซน รูปไซส์10 คูณ 15 เซน
มีให้เลือกสีลายเหมือนกันนะครับผมสีลายเหมือนกัน
ลายประมาณนี้นะคุณลูกค้า อะไร20 บาทกระจกไหมบูบิ
กระจกครับกระจก
เป็นกระจกข้างหลังมีที่ตั้ง
ตั้งเหมือนกันตั้งเหมือนกันแขวนไม่ได้เหมือนกัน
สวยมากจ้ะคุณพี่ใช่ใช่น้องขาย20 บาทน้องขาย20 บาทคุณลูกค้าเป็นสินค้าขายดีแต่คุณลูกค้าบางคนอาจจะยังไม่ทราบน้องก็เลยต้องขออนุญาตนำเสนอนะคะขายราคานี้จริงๆคุณลูกค้า20 บาทยังไงสนใจนะคุณลูกค้ายังไงก็ต้องมีกรอบรูปประดับบ้าน
20 บาท ใช่ครับผมกรอบรูป
จะใส่รูปคนที่เรารักจะใส่รูปตัวเองใส่รูป ตอนเด็กๆอะไรรูปแห่งความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าต้องมีแล้วน้องขาย20 บาทคุณลูกค้าใครสนใจยังไงแคปหน้าจอมาสอบถามหรือคุณลูกค้าจะมาเลือกเองมาที่แผนกวีแลนนะคะวันนี้ขาย20 บาทจ้า
20 บาทครับเพราะ
เย
ว่าถ้าของหมด้ก็อีกนานกว่าจะมาครับ
แต่ว่า
ผม
ไม่ได้มีตลอดนะจ๊ะของน้องไม่ได้มีตลอดมีเป็นช่วงๆ
ช่วงๆครับ
เพราะว่าเราเป็นสินค้านำเข้ากว่าจะมาถึงคุณลูกค้าค่ะข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นเครื่อง
ทำ แตกไม่รู้กี่ใบ
อันนี้เรามาทางไหนอะ
ท
เรามาทางเรือหรือมาทางทะเลทางเครื่องบินทางเรือเนาะ
างเรือนะครับทางเรือ
มาทางเรือคุณลูกค้าสินค้าน้องเป็นสินค้านำเข้าเพราะฉะนั้น
หมุดก็อีกนานกว่าจะมา
หมดก็ต้องรอเพราะว่าเรือเขากว่าจะมาได้
ประมาณ 3 เดือนประมาณ3 เดือนกว่าจะมา
ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นมาเป็นล็อตคุณลูกค้าอยากได้ยังไงแวะเข้ามาค่ะแวะเข้ามา20 บาทดูนี่ ดอกกอบไม้สีทอง
เป็นตั้งเป็นตั้งเหมือนกันครับเป็นตั้งเหมือนกัน
เป็นตั้งได้เป็นตั้งได้ไซส์เท่าไหร่บูบิไซส์5
ตั้งได้เหมือนกัน
นิ้วคูณ7นิ้วไซส์5นิ้วคูณ7นิ้วคุณลูกค้าราคา20 บาททั้งหมดเลยราคา20
20 บาท
บาททั้งหมดเลยที่บูบิกความลงความกรอบรูปลงไม่มันจะได้เห็นลายเพราะว่ามันสะท้อนแสงความเนี่ยความลงนิดหนึ่งเดี๋ยว20 บาทเนาะบูบิกอยากโชว์ทั้งหมดนะทำยังไงผมจะโชว์ลายได้ทั้งหมดพี่ นี่
มันแสงนี่
แสงอ่ะ20 บาทจ้านี่5นิ้วคูณ7นิ้วอ่ะคุณพี่สมศรีขอบพระคุณที่เข้ามาชมน้องนะหรือคุณลูกค้าท่านอื่นยังไงน้องพูดไม่เคลียร์หรืออยากสอบถามสินค้าอื่นๆเกี่ยวกับสินค้าแผนกวีแลนนะคะคุณชันรงค์เตรียมตอบคำถามอยู่นะคะ ช่วยตอบคำถามลูกค้าด้วยนะคะอย่าชมเฉยๆนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะที่คุณชันรงค์เลยนะคะทุกคำถามจะซื้อเป็นโหลจะซื้อเท่าไหร่อะไรมีของไหมนะคะนี่
เออ
สนใจนะคะคุณลูกค้า20 บาทจ้ะ20 บาททั้งหมดเลยค่ะนี่ อ่ะจบแล้วเนาะ
จบแล้วหมดแล้ว
จบแล้วอ่ะขออนุญาตแอบขายนิดนึงไหนๆเข้ามาละ อันนี้ค่ะ69 บาทจ้ะคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้มันเป็นชั้นวางรองเท้า
ชั้นวางรองเท้า
ชั้นวางรองเท้าแบบสามชั้นแบบเล็กแบบขนาดเล็ก
แบบ 3 ชั้นแบบเล็กแต่ก็คือวางได้
วางได้เหมือนกัน
ขนาดเบาเคลื่อนที่ง่ายมูฟไปได้ทุกที่
ขนาดเบา
วันนี้อยากไว้ตรงนี้วันนี้อยากไว้ตรงนู้นอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเป็นพี่พี่จะไปวางหนังสือ ได้ไหมได้
ได้แต่ว่า
เฮ้ยไอเดียออกมาอีกแล้วไปวางหนังสือ
แต่ว่ามันเป็นชั้นวางรองเท้าเราจะไปวาง
หนังสือไม่ได้
หนังสือก็ได้
แล้วแต่ขอบคุณมากค่ะนะครับที่ช่วยนำเสนอสินค้าดีๆอยู่ตลอดเย้ ไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้เลย อันนี้คือคำดีใจที่ดีกว่าลูกค้ามาซื้อของเลยเนี่ยคุณสมศรีทำไมน่ารักแบบนี้ ขายของได้ยังไม่ดีใจเท่ากับคอมเมนต์นี้เลย
คอมเมนต์
อ่ะต้องไปอ่านอีกรอบหนึ่งอะ ขอบคุณมากคือกำลังใจเลยนะคุณพี่สมศรีนะน่ารักมากเลยขอบคุณ
เดี๋ยวเรารอให้แกมาดูรอบ ต่อไป4 โมงเย็นโอ้ยบ่าย 3ใช่ไหม บ่าย 3 ครึ่งไหม
ฮะ 4 โมงเย็นซูเปอร์
คุณเจ้าบอก
แล้วก็มีซูเปอร์ต่อนะเดี๋ยวไปเครื่องหนังก่อนเครื่องหนังกีฬาโรสแล้วก็ซูเปอร์โอ้โหแบบใจชื้นมาเลยอะ คุณผู้ชมคือกำลังใจของเรานะโอ้โหแบบปลื้มอะ
ก็มีคุณอีนาแล้วก็คุณสมศรี
วันนี้นะคุณพี่สมศรีคุณอีนางนะขอบคุณที่เล็งเห็นในความตั้งใจในการนำเสนอสินค้าของเรานะคะคุณมณีรัตน์คุณพี่รวยนักนะจ๊ะ มีใครอีกวันนี้มาเข้าชมเราพี่มอสธวัชชัยนะคะ
มาคนแรก
เขามาคนแรกเลยนะคะแต่เขาจะมาแบบเบิบเบิบ
นิ่ง
นิ่งๆผจกรปภ อ๋อผจกรปภแปลว่า
แบบว่า
แปลอะไรผู้จัดการไงผู้จัดการรปภ ก็คือคุณอะไรนะคุณยาหรือเปล่า ใช่พี่ยาไหมคะพี่ยารปภหรือเปล่าเนาะคุณสมศรีเนี่ย
คนไหนอ่ะ ไม่รู้จัก
ใช่พี่ยาไหม หนูไม่รู้จักพี่หรอกแต่หนูรู้ว่าผู้จัดการรปภชื่อพี่ยา
เขาไม่รู้จักเราแต่เรารู้จักเขาเอ้ย
ใช่ไหมหรือใคร
พี่ไม่รู้จักเขาแต่เขารู้จักเราไง
เขารู้จักเรานะอ่ะขอบคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะไลฟ์สด Taweekit Supercenter แล้วก็คุณลูกค้าที่เข้ามาชมย้อนหลังก็สนใจยังไงติดต่อสอบถามมาได้อยู่ใกล้อยู่ไกลมีบริการจัดส่งกับขนส่งเอกชนกับห้าง Taweekit Supercenter ไม่ต้องกลัวหลอกลวงนะคะมีตัวตนค่ะคุณลูกค้ามีตัวตนค่ะ <laughs> ไม่ใช่มีฉาชีพมาไลฟ์หลอกขายนะ
ไม่เกิน ไม่เกินไม่
สินค้าทุกอย่างมีคุณภาพ
มิจฉาชีพหลอกขาย
ใช่ครับอ๋อพี่ยานะพี่ยาอ๋อเอ้า
มิจฉาชีพหลอกขาย
สมศรีเราจำได้แล้ววันนั้นเราเคยแซวว่าคุณสมศรีเล่นเฟซเมียหรือเปล่า
แกอยู่ตรงไหน
คือเขาจะพูดครับครับแต่ชื่อ
เคย อ๋อแต่ว่าสมศรี
พี่ยาแต่หนูอะ
เป็นของเมียเหรอ
พี่ยาเป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่ยา
สมศรีเป็นของเมียใช่ไหม
เดี๋ยวไปสืบกับต้นหน่อยเดี๋ยวไปสืบกับต้นใหม่ใครคือใครแต่หนูไม่รู้จักพี่ไงหรือเรารู้จักกันแต่จำไม่ได้ก็ไม่รู้เนอะ
ไม่สืบ
อ่ะคุณเปิ้ลคุณมาเข้ามาเลยคุณเข้ามาเลยคุณเข้ามาเลยเมื่อเช้าคุณขายอะไรได้คะเมื่อเช้า สวัสดีค่ะ จ้าลูกค้าสนใจใช่ไหมคะ จ้าต้นของ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับรอบบ่ายโมงก็ขอจบ Live เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่รอบ
อ้าว อ้าวจบแล้วเหรอ
บ่ายสามนะ <laughs> พบกันใหม่รอบบ่ายสามนะครับผม
ไม่สบายหรือเปล่าทำไมตัวร้อน
ไม่
เป็นไข้ใช่ไหม
ไม่ค่อยสบายพี่
อ๋อ
คันเนื้อคันตัวร้อน
ตัวร้อนตัวร้อนตัวร้อนไข้แตกบูบิ๊กไข้แตกอ่ะ
เราอยู่เบื้องหลัง
คอยอยู่เบื้องหลังอ่ะคุณลูกค้านี่คือทีมงาน Taweekit Supercenter เราก็จะมีมากมากหน้าหลายตานะ มานำเสนอสินค้าประมาณนี้เพราะว่าถ้ามาแต่น้องคนเดียวลูกค้าก็จะเบื่อหน้าพี่
ลูกค้าก็จะเบื่อ
นะอ่ะน้องบูบิ๊กน้องเปิ้ลแล้วก็พี่สายลุงลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่อีกครั้งรอบบ่าย 2:10 วันนี้จะไป
บ่ายสองสิบ
late แล้วค่ะบ่าย 2:06 นาทีแล้วเดี๋ยววิ่งไปใครอยากชมเครื่องหนังเดี๋ยวไปชมกับน้องต่อเดี๋ยวเปิดกล้องอีกรอบนึง
จะเจอกับพดุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
จะเจอ กลัวพี่แย่งพูดเหรอ
เจอกับพดุงอีกรอบหนึ่งนะครับรอบบ่ายสองสิบ
รอบ บ่าย 2:10ซึ่งบูบิ๊กจะตามไปด้วยนะคะ อ่ะน้องปันลาหน่อยสิน้องปันลาหน่อยสิครับฝากติดตามหน่อยนะครับไลฟ์สดครับโอ้โห
เออ
ช่วยเป็นกำลังอ่ะเอา
ฝาก
ครับ
ติดตามไลฟ์สด Taweekit Supercenter ด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้
ตัวจริงไม่ใช่แบบนี้ค่ะคุณลูกค้าตัวจริงไม่ใช่แบบนี้
ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับลูกค้าขอบคุณครั
อ่ะ สวัสดีค่ะ
บเนี่ย
แอปแบล เวลา